ซึ่งเดี๋ยวจะนำโบโนโทคันนี้นะครับ 1049 นะฮะไปต่อเข้ากับ 1020 นะครับนะ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะรีวิวนั่ง 172 นะฮะ4517 ครับโอ้โห สียังแจ่มเลยนะครับนะโดยเป็นสีดั้งเดิมนะครับ ปังเรียบร้อยครับพอดีครับพอดีโอ้โห โอ้โห โอ้โห สีนี้นะฮะที่แอดชอบมากที่สุดนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่37 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก ออกสุไหงปาดีมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราวาร์ปขึ้นไปบนขบวนรถกันนะฮะไปครับ
มาดูนี่
โอ้โห
แล้วทำไมเอาไม้กวาดไม่มากวาดล่ะแม่
มันฉุกเฉินนะไง
นี่พี่มา
ที่น้องมันเจ็บนะมันไม่ได้เขียวนั่นเอง
บอดบอดจริง กูว่าแล้ว
กำลังถอยเข้ามาครับ
คนเสียบ้านตรงนี้ จะบอกอันนี้นะ ไม่บายพี่ ว่าดีมาเจอกับแม่บ้านกัน นั่นเลยของน้องไหม
ใช่ฮะ
ของน้องครับ
ใช่ครับ
ของผมเอง
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ฮะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไป
ไปเรียนการอาชีพแล้วไม่ใช่หรอ
พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ช่วงเช้าไม่ไป
ไปอยู่โรงเรียนกันใช่ไหมเรียนการอาชีพ
ช่วงเช้ายังไม่
เรียนช่วงบ่ายเหรอ
ตอน ไปเรียนช่วงบ่ายแทน
อ่า
ห้องเดียวกับสาวไหม
ใช่
เอาแม่กวาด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 
ช่วงเช้าอาจารย์เขาไปประชุม
ฮะ
ได้ยังคะ โอเคค่ะ
ช่วงเช้าอาจารย์เข้าไปประชุม
โอ้ ห้องสามไม่ต้องไปพรุ่งนี้เช้า
ใช่ฮะไม่มีใครไปหมดเลยห้องผม
ที่ห้องสาใช่ไหม
ใช่
แต่บอกสาลูกสาวไว้ไง
ครับ ตั้งเรียบร้อยครับขอดีครับขอดีโอ้โห เดี๋ยวจะมีการทดสอบถอยหลังไป นิดนึง ขออนุญาตนั่งหน่อยนะ
ได้ แล้วก็ทำเสร็จแล้วไม่เป็นไร ไก่อยู่พี่มา
โอ้โห
เออ
คลิปนี้อาจจะถ่ายนานหน่อยนะครับนะ พอเดี๋ยว37ก็ใกล้จะมาถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขบวน37เข้ากันนะฮะ